หลายคนคงสงสัยสินะ ว่าวันนี้เรามาถ่ายอะไร นี่เลย เราได้มาใหม่จ้า สดๆ ร้อนๆ เลย เรานะ ก็ไม่เคยทำหรอก ไม่เคยคิดว่ามันต้องใช้แบบนี้ ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันต้องใช้เป็นที่ตักไอติมทุกคน ที่อันนี้ก็คือ ที่เราซื้อมานะคะ ก็คือเป็นที่คว้านผลไม้ค่ะ เราเห็นในคลิปนะคะ ตอตอนะคะ เขาก็ใช้ตัวนี้นะคะ คว้านผลไม้เป็นลูกกลมๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์ให้ดูค่ะว่าเราจะทำแบบเขาได้หรือเปล่า ลองดูกันเลยค่ะ นี่เลยครั้งแรกแล้วก็ลูกแรกนะคะ คว้านออกมา อ้อ มันไม่ลึกพอ มันก็เป็นทรงกลมอยู่นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็มาเราหั่น มันอาจจะไม่ลึกพอนะคะ มันก็จะมีด้านปลายที่เป็นเหมือนด้านที่แบบที่เราหั่นออกนะคะ ก็คือปาดตรงนี้นะคะ นี่ลูกนี้นะคะ กลมที่สุดแล้วค่ะทุกคน ลูกที่เรากำลังจะทำลูกต่อไปนี่นะคะ นี่เลย คว้านไปลงไปลึกๆ ค่ะ แล้วก็หมุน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 ค่ะ นี่เลยออกมาเป็นทรงกลมจ้า ไม่ผิดหวังจริงๆ นะจ๊ะ อันละ 10 บาททุกคน เราซื้อมาอันละ 9 บาทหรือ 10 บาทนี่แหละ ราคาหลักสิบจ้า ใครสนใจอยากเอามาทำคว้านผลไม้แช่เย็นเล่นๆ รูปลักษณ์เป็นวงกลมสวยงาม ไปซื้อกันนะจ๊ะ 10 บาทเองจ้าทุกคน